ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้ รู้สึกสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ หรือจำไม่ง่ายว่าอยู่ในกลางท้องของเรา บริเวณนั้น แล้วก็ตรึกนึกถึง ดวงใสใส ใส เหมือนกับเพชร หรือนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งที่กลมรอบตัวใส อย่างสบายสบาย หรือนึกถึงองค์พระ แก้วขาวใส อย่างใดอย่างหนึ่งนะ นึกไปเรื่อยๆ นึกให้ติดเป็นนิสัยเลย แล้วก็ประคองใจของเรา ด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนา สัมมาอรหัง จะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงใสใส หรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ อย่าลืมตอกย้ำ ซ้ำเดิมทุกวัน ว่านี่คือกรณียกิจ เป็นกิจที่ต้องทำ เพราะเป็นงานที่แท้จริง ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ในแต่ละภพแต่ละชาติ แม้ตายแล้วก็ยังเป็นกิจที่แท้จริงอยู่ดี คือกิจในการทำใจ ให้หยุดให้นิ่งนิ่ง ให้หยุดให้นิ่งนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วเราจะพบกับความสุขที่แท้จริงที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ในระดับ เทวดาธรรมดาเนี่ย ที่ไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า มัวเพลิดเพลินใน กามของทิพย์ ยังสุขไม่เท่ากับใจหยุดนิ่งนี้เลยนะ ชาวสวรรค์ทั้งหลายนะ หกชั้นนะ ถ้าไม่ฝึกให้หยุดให้นิ่งมัวแต่เพลิดเพลิน ในทิพยสมบัติสนุกสนานเพลิดเพลิน ก็ยังไม่มีความสุขเท่ากับหยุดกับนิ่ง หยุดนิ่งนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี่ ถ้าหากหยุดจนกระทั่งเข้าไปถึงพระธรรมกายในตัว ซึ่งเป็นพระรัตนตรัยในตัว แม้ เป็นพรหมอยู่ในพรหมโลก ที่ไม่ใช่เป็นพระอริยเจ้า ได้โลภฌานสมาบัติ ธรรมดานั้น สุขยังไม่เท่ากับ ที่เราได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวเลย อรูปภพก็เหมือนกัน ในอรูปฌานสมาบัติ สุขก็ยังไม่เท่ากับ ที่เราได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัว เว้นจากพระอริยเจ้าแล้วเราก็สุขอย่างนี้แหละ และที่ใครจะคำว่ายกเว้นพระอริยเจ้า เพราะพระอริยเจ้าท่านก็หยุด หยุดใจของท่านได้แล้วในกายธรรม ตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาคามี พระอนาคามีพระอรหันต์อย่างนั้น ถ้าอยู่ในภพก็ถึงพระอนาคามี ใจหยุดนี่จึงเป็นที่สุดแห่งความสุขทั้งปวง ซึ่งเป็นคำยืนยันของ ท่านผู้รู้ ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ใน ธรรมทั้งปวงในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านเวียนว่ายตายเกิดซ้ำๆในภพสามเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วน โดยเฉพาะในเมืองมนุษย์เนี่ยก็นับครั้งไม่ถ้วน เป็นตั้งแต่ชนชั้นล่างชั้นกลางแล้วก็ชั้นสูง ในระดับพระเจ้าจักรพรรดิมาแล้ว พระเจ้าจักรพรรดิซึ่งปกครอง ทวีปทั้งสี่ มีชมพูทวีป คือโลกของเราใบนี้ ในยุคที่มีผืนแผ่นดินเดียว เป็นเกาะที่มีน้ำล้อมรอบ คล้ายๆเกาะของนั้น ชนในยุคนั้น นับถือศีลห้า เป็นประเทศเดียว ท่านปกครองได้ทั้งชมพูทวีป อุตรกุรุทวีป ปุพพวิเทหทวีป อปรโคยานทวีป เป็นทวีปที่มีมนุษย์อยู่ รอบๆเขาพระสุเมรุหรือเขาพระสิเนรุนั่นนะ ไปมาได้ด้วยรัตนเจ็ด ในอานุภาพของจักรแก้ว ท่านก็เป็นมาแล้วเนี่ย ท่านยังยืนยันว่า ใจหยุดนี่แหละ มีความสุขกว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อพระเจ้าจักรพรรดิเป็นสุดยอดของการมาเกิดเป็นมนุษย์ ในฐานะเป็นปุถุชนแล้วแล้วก็ นอกนั้นก็ถือเป็นเรื่องรองลงมา จะเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ พระราชาธรรมดา พระราชาประเทศราช บรมเศรษฐี มหาเศรษฐี หรือจุลเศรษฐีอะไรต่างๆเหล่านั้น ที่มีทรัพย์มาก ก็ยังไม่ได้ชื่อว่ามีความสุข เท่ากับใจที่หยุดที่นิ่งนี้เลย นั่นคือคำยืนยันของท่านผู้รู้ ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในธรรมทั้งปวงที่หมดกิเลสอาสวะแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อ เรา ได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้วนะ เราก็จะต้อง ให้โอกาสกับตัวเราเอง ฝึกใจเนี่ยให้มันหยุดให้มันนิ่ง และให้ยึดถือว่าสิ่งนี้เนี่ย เป็นหลักของชีวิต นอกนั้นก็เป็นเรื่องรองลงมา แม้มันจะมีความจำเป็น อย่างเช่นการทำมาหากิน ก็ยัง เป็นเรื่องรองลงมา ซึ่ง เราสามารถทำสองอย่างนี้ ควบคู่กันไปได้ เพราะเราก็ต้องฝึกใจเนี่ยให้มันหยุดให้มันนิ่งให้ได้ ฝึกกันไปทุกวัน ให้ใจเนี่ยมันคลอเคลียอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พอถูกส่วนแล้วมันก็นิ่ง เราก็จะถูก ดึงดูดให้ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน และดวงปฐมมรรคก็จะปรากฏเกิดขึ้น นี่ก็เป็นเรื่อง ของขั้นตอนของ การทำสมาธิภาวนา เราก็มีเป้าหมายจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนะ อาจจะพักระหว่างทางที่ดุสิตบุรี เราก็จะต้องขวนขวาย ในการสั่งสมบารมี ทุกรูปแบบ ทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้น อย่าให้มันตกตกหล่นหล่น เพราะนั้นตอนนี้เราก็ฝึก หยุดใจ นิ่ง นิ่งนุ่มเบาเบา สบายสบาย ด้วยใจที่ชื่นบาน ให้สบายสบาย ฝึกกันไปทุกวัน อย่าเกียจคร้านกัน และสิ่งนี้เนี่ย นอกเหนือจะให้ความบันเทิงกับชีวิต ในระหว่างที่เรายังแข็งแรงเนี่ย ยังมีความสำคัญสำหรับชีวิต ตอนก่อนที่เราจะถูกถอดกายไปเนี่ย ไปสู่ปรโลก ซึ่งเราก็ต้อง ฝึกกันให้เป็นเราจะได้ตายก่อนตายได้ คือถอดกายออกไปก่อนจะถึง ช่วงหมดอายุไข หรือตายพร้อมกับการหมดอายุไขของเรา ด้วยใจที่ใสบริสุทธิ์ แล้วก็ ไปสู่เทวโลกดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ นี่เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ฝึกฝน แล้วก็สอนตัวเราเองให้ได้ทุกวัน ให้เราได้หมั่นขยันในการทำความเพียรนะ อย่าให้เกียจคร้านต้องสอนตัวเองนะ บอกกับตัวเองทุกวัน คอยกำกับ ที่จะต้องสอนอย่างนี้เพราะมันมีเรื่อง ที่จะดึงใจเราให้หลุดจากกลางเนี่ยได้เยอะ ใจมักจะ แวบออกไปในเรื่องราวต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝืนเลย ฝืนใจฝึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงในระดับที่ ใจมันหยุดนิ่งในสนิทติดในกลาง เข้าถึงดวงปฐมมรรค เป็นอย่างน้อยเนี่ย ถึงณตรงนั้นในความขยันมันก็จะมาเองแหละ จะมีความรู้สึกว่าอยากนั่ง ต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆอยากศึกษาอยากจะเรียนรู้ ความรู้ภายในให้มันยิ่งไปกว่านี้ หรือความรู้ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก เราก็อยาก จะศึกษาด้วยตัวของตัวเองแหละเพราะว่า เมื่อใจมันนิ่ง แน่นถูกส่วน เข้าถึงปฐมมรรคแล้วมันจะเกิดแรงบันดาลใจ อยากจะเข้าไปศึกษาเอง ความเพียรก็จะเป็นอัตโนมัติ ใจของเราจะขยายจากสติก็เป็นมหาสติ ปัญญาก็เป็นมหาปัญญา ความรู้ภายในก็จะเริ่มต้นขึ้น เมื่อเข้าถึงปฐมมรรคอย่างแนบแน่นแล้วนะ ดวงก็จะใส สว่าง แล้วก็จะเคลื่อนกันไปสู่ภายใน เข้าถึงดวงธรรมต่างๆ ถึงกายภายใน กายมนุษย์ละเอียดทิพย์พรหมรูปพรหม และก็กายธรรม ซึ่งรอคอยเราอยู่ เป็นชีวิตระดับที่ละเอียด ยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้มันยากก็ยากตอนแรกตรงที่ จะประคองใจให้หยุดให้นิ่งเนี่ย ที่ยากเพราะมันขี้เกียจนั่ง ถ้าขยันนั่งเนี่ยมันต้องได้ทุกคน ไอ้ที่ไม่ได้ก็จะมีประเภทที่ เราก็รู้กันอยู่นั่นแหละ ประเภทเป็นบ้าเป็นโรคประสาทปัญญาอ่อนอะไรประเภทอย่างนั้น ถ้าขยันนั่งมันก็จะต้องได้ ใหม่ๆมันก็ฟุ้ง มืดเมื่อยอะไรอย่างนั้นนะ แต่นั่งไปนานๆก็สิ่งเหล่านั้นก็จะค่อยๆหมดไป จิตมันก็จะค่อยๆบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ยิ่งบริสุทธิ์มันก็ยิ่งมีความสุขมาก แล้วมันก็จะโล่งโปร่งเบาสบาย ใจก็จะขยาย บุญก็จะไหลผ่านเข้ามาในตัวเรา ยิ่งกระแสทานในบุญไหลผ่านเข้ามาจะยิ่งมีความสุขเพิ่มขึ้น ความบริสุทธิ์เพิ่ม กำลังใจ ที่จะ สั่งสมความดีงาม โดยไม่คำนึงถึงอุปสรรคเกิดขึ้นเลย มันก็จะเกิดขึ้น เป็นอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เราขยันและก็ปรับปรุง วิธีการให้ดีทีเดียว เพราะฉะนั้นในตอนช่วงนี้ก็ให้ เจริญภาวนาไป อย่างสบายๆกันทุกๆคนนะลูกนะ